มีการสั่งการไปเรียบร้อยแล้วนะคะกระทรวงอัยไทยได้แจ้งให้กรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะคะแล้วก็ได้แล้วก็ได้แจ้งทั่วประเทศนะคะให้ทําเสมือนว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินทั้งหมดนะคะเพื่อเมื่อมีเหตุการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรก็จะสามารถช่วยได้ทันทีนะคะแล้วตอนนี้ค่ะมีการเตือนไปทําให้ทางดีนะคะส่ง SMS แล้วก็ให้รวม ในเรื่องของเอชเอสส์ส่งไปบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและต้องปฏิบัติตัวเบื้องต้นอย่างไรตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะลงสื่อในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทางทีวีก็ตามนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนทราบเบื้องต้นว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ อันนี้นะคะมีการสั่งดีเีเรื่องเรื่องของเซลล์บอดแคสต์นะคะแล้วกราโหมนะคะแล้วท่านผอ,อสสวันนี้ก็ซูมกันมานะคะเพื่อที่จะเตรียมเรื่องของสารสนกํากำลังพลค่ะให้หน่วยงานความมั่นคงนะคะได้ดูแลในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะแล้วก็ได้มีการสั่งการให้กัรกระทรวงทรัพย์นะคะเร่งเร่งดูแล้วก็คาดการสถานการณ์นะคะตอนนี้ค่ะแผ่นดินไหวโดยปกติแล้วนะคะจะมีอัรเซอร์ช็อคที่เกิดขึ้นภายใน2ชั่วโมงหลังจากเกิด ที่แผดไหวในครั้งแรกนะคะและอาร์เซช็อคที่เกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนี้ปกติแล้วจะค่อยๆแรงน้อยลงเรื่อยๆความแรงจะไม่เท่าครั้งแรกนะคะแล้วก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะก็อย่างน้อยๆก็ได้ทราบข้อมูลข่าวว่าความแรงตรงนี้ของแผดไหวจะค่อยๆลดลงจะเกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าตามข้อมูลสถิติแล้วเนี่ยใน24ชั่วโมงมีสิทธิเกิดแผดไหวได้อีกนะคะ ตอนนี้ค่ะในคมนาคมนะคะดูแลเรื่องของการเดินทางทางอากาศแล้วก็ทางรถยนต์นะคะจริงๆตอนนี้ทางสวนภูมินะคะมีเซียของเออทอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ไม่มีเหตุการณ์น่าเป็นห่วงใดแต่ว่าเบื้องต้นได้โฮการออกแล้วก็กอดการเข้าของเครื่องบินนะคะ20นาทีซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติอยู่นะคะไม่มีอะไรค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ มีในเรื่องของสาธารณสุขค,ค่ะให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยการแพทย์ฉุกเฉินในบางพื้นที่นะคะที่อาจจะเกิดความเสี่ยงค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะติดตามเพิ่มในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพันธุ์ไว้ได้สั่งการทางเอ t นทีะคะให้เป็นศูนย์รวรวมข้อมูลทั้งหมด24ชั่วโมงนะคะนับตั้งแต่ตอนนี้ไปเพื่อท่านจะได้หาข้อมูลได้ในช่องทางนี้ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะตอนนี้ดิฉันมาประชุมที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็สถานก,การณ์ของกรุงเทพนะคะดิฉันจะจรีบเดินทางกลับนะคะโดยด่วนค่ะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะอยู่ในไม่อยู่บนตึกสูงนะคะลงมาใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์ฟไม่ได้นะคะต้องใช้บันไดนะคะห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดไม่ว่ากรณีที่อยู่สูงแค่ไหนก็ตามน,นะคะให้ใช้บันไดเท่านั้นนะคะแล้วก็ออตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงได้ ทราบแล้วก็สั่งการเตรียมการหมดทุกกระทรวงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนขอให้อยู่ในความสงบนะคะไม่ต้องกังวลจนมากเกินไปค่ะแต่ขอให้ทุกท่านระวังตัวนะคะแล้วก็ตามโรงเรียนต่างๆก็ได้มีการสั่งการแล้วให้เด็กๆทุกคนกลับบ้านก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยในเบื้องต้นนี้ค่ะแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาะไรายงานให้พร้อมค่ะในการประชุมซู o เมื่อกี้นะคะมีทั้งผบอสสมีทั้งผู้ว่ากรุงเทพมหาคนครนะคะทุกหน่วยประสานกันหมดแล้วค่ะ